วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้า ใช้เครื่องสำอางของผู้ใหญ่หมดเลย ในนี้ก็คือของผู้ใหญ่หมดเลย อันนี้ก็มีนะ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่จากห้างนะคะ วันนี้มาแบบว่ามาหน้าสด <laughs> ไม่ได้แต่งหน้ามาเลยอะโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทากันเลย หนูถนัดแบบนี้นะทุกคน เป็นแปรงอย่างนี้ หนูก็เลือกสีก่อนนะว่า เดี๋ยวหนูจะทาสีอะไรนะคะ หนูอยากทาสีดำ อยากได้ดำแบบ ไม่เอาดำแบบว่าดำมากเลยอะเอาวันนี้ก็แล้วกัน นี่ใช้อันนี้นะ โอ้ มันดำเกิน ว่าดำเกินไหมอะ โอ้อายเลยอะคราวนี้อายมาก มันเลอะ มันเลอะ หนูคิดว่าเปลี่ยนแปลงน่าจะได้นะ หนูคิดว่าเปลี่ยนแปลงดีกว่า มันแก้ได้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ผิด ตรง โอเคแล้วนะคะ สีขาวก็ต้อง ใช้สีขาวเนาะ มันต้องใช้กระจกค่ะ มีกระจกปะ แป๊บนึงนะ เปิดก็ไม่ได้ โห กระเด็นเลย เดี๋ยวเราจะ ที่จริงอ่ะเราก็ ส่องกล้องก็ได้นะ แต่อันนี้เราจะส่องกระจก เป็นไง โห ตาลุกวาว ไม่เคยทา ทาไม่เป็น ทาไม่เป็น เออ ก็รู้อยู่ว่าทาไม่เป็น มันทาไม่ได้ทุกคน ใช้นิ้วได้ปะ ตอนนี้นะคะ เกิดเรื่องใหญ่นะคะ สีขาวมันไปผสมกับสีดำอะทุกคน หนูว่าสีดำใช้ดี หนูสีดำใช้ดี แปรงนี้มันใช้ไม่ดี โหดำมาก <gasps> หนูว่าหนูจะแต่งเป็นปีศาจดีป่ะ เพราะว่าแต่งขนาดนี้แล้วแต่งเป็นปีศาจดีกว่าเนาะ ก็เลยก็คิดอยู่นะว่าเราจะแต่งเป็นปีศาจอะ ทาโต๊ะแล้วตอนนี้ แล้วก็คิดอยู่ว่าเราจะแต่งเป็นปีศาจ เดี๋ยวหนูจะแต่งเป็นปีศาจนะคะ แล้วก็ไปถ่าย TikTok อันนี้เป็นเบื้องหลัง เบื้องหลังการถ่าย TikTok ปีศาจ แล้วหนูก็จะโพสใน TikTok ทุกคนก็ไปติดตามดูด้วยนะคะ โหดำ โอเค ข้างบนดำใช้ได้ ใต้ใต้ตาด้วย สีดำใช้ได้อยู่นะ <gasps> ขำมาทุกคน อู้สวย โคดาดำมาก ตาดำมากเลยอะ ต้องลอกตาด้วย ลอกตาด้วย เป็นไงลอกได้เชียว แล้วก็ ทาให้ดำ เดี๋ยวเราไปหลอกแม่กันทุกคน ว่าแม่จะตกใจไหม ถ้าคิดคนตาดำอย่าง เราไปหลอกแม่กันดีกว่าเนาะ
โอ้ย โอ้ยใจจะวายมานี่
แบบว่าแต่งแบบว่าถ่าย ไม่
ตกใจเลยอะ
ไปหลอกแม่ได้สำเร็จแล้วอะทุกคน
ตกใจอะใจหายไปอยู่ตาตุ่มเลยอะ
แบบว่าดำมาก แม่บอกใจหายเลย บอกแล้วหลอกได้ชัวร์ ทุกคนล้างไม่ออกอ่ะ เช็ด โหมันแบบว่าดำอ่ะ ว่าลบไม่ออก โห มันดำมากเลยอ่ะ แล้วหนูไปเอาที่ลบเครื่องสำอางก่อนนะคะ ลอง หนูว่าหน้าผากน่าจะได้แล้วนะ หนูจะเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ เพราะว่าหนูอันนี้ยาวเลย โอ้โหเลือดอีกแล้ว แต่มันก็เช็ดได้อยู่นะ ฝั่งเนี้ยเช็ดได้อยู่ ตอนนี้โต๊ะเต็มไปด้วยเครื่องสำอาง พอเช็ดเสร็จทุกคนจะรู้เลยว่าหนูเป็นคนใจดี เพราะว่าหนูสวยมากตอนเช็ดเสร็จ ว้า อะไร ว้าน้ำหกน้ำหก แปะตรงนี้ ตรงเพราะว่าตรงนี้ มันจะ อ๋อ ตอนนี้ตรงค่ะ ก็เริ่มเสร็จ เดี๋ยวหนูก็จะ เดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าหนูสวยมาก ถ้าทุกคนไม่คอมเมนต์มาบอกว่า ถ้าทุกคนนะ เฮ้ย ถ้าทุกคนไม่คอมเมนต์มาบอกว่าหนูสวยจะโดน ถ้าทุกคนพูดแบบนั้นน่ะ หนูไม่สวยอะไรอย่างนั้นน่ะ หนูจะ อันนี้ให้ แต่ถ้าทุกคนทำใจดีกับหนู หนูก็จะใจดีกับทุกคน มาร์กหน้า หนูว่าจะแปะไว้อย่างนี้แหละ ตอนนี้นะทุกคนหนูก็เริ่มสวยแล้ว ทุกคนก็จะเห็นหน้าสด ตอนนี้นะทุกคน หน้าหนูก็เริ่มสวยแล้ว ตอนนี้หน้าหนูก็สดใสแล้วนะคะ ถึงห้องแล้วทุกคน
เพราะว่าถ้าล้างไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวหน้าจะเป็นสิวค่ะ
ใช่
ยังมีดำๆอยู่โห ถ่ายถ่ายถ่ายสำลีหน่อย
นี่คือสำลีที่หนูเช็ดทั้งหมดนะคะ ดูทีละแผ่นเลย แผ่นนี้ดำ แผ่นนี้ดำ เดี๋ยวหนูจะเรียงไปด้วยทุกคนมันมีแดงๆตรงนี้
แม่เช็ดให้ดูนะ แต่คิ้วนี่ของจริงนะคะ คิ้วเราดำ
ใช่
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามันยังเลอะอยู่ เปลือกตานี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดเราเช็ดไม่สะอาดเนี่ย เราอาจจะคันตาได้
แล้วก็ตาบอด
โอ้
โหอะไร
โห
อะไร
ตกใจนี่ดูสิคะ จะสะอาดได้ไงคะ ดูคราบความสกปรกดิคะ
ไม่ได้สกปรก ไม่ได้สกปรกเชื้อโรคดำๆนะ
เอ้ย
สกปรกไอไอแชโดว์
อืม เมคอัพเขาเรียกเมคอัพ
โอ้แป๊บนึง
เห็นไหมเริ่มเจ็บแล้วใช่ไหมคะ คันแล้วใช่ไหมคะ มาเกาให้น้องๆดูเลยค่ะ ว่าเริ่มคัน เดี๋ยวตาแดงไปเร็วเร็วๆค่ะ เร็วค่ะ เร็วๆสิ เร็วค่ะ ถึงเวลาอาหารเย็นละ ดินเนอร์ละ เราก็แช่ใช้สำลีนะคะ ปาด แล้วก็ปาด แล้วเราก็เดี๋ยวไปล้างอีกค่ะ เราต้องไปล้างน้ำยาด้วยค่ะ อ่ะ เปิดเหม่งก่อนเร็ว เปิดหน้าผาก อ่ะ อยู่นิ่งๆกันค่ะ คิ้วนี่ของจริงนะคะ
หนูดำ
คิ้วนี่ของจริงนะคะ นี่ค่ะ เช็ดไม่ออกค่ะ เพราะว่าเป็นคนคิ้วดำเหมือนแม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ของจริงแม่หน้าสดนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ
คิ้ว
คิ้วนี่ของจริงค่ะ นี่ค่ะ เช็ดไม่ออกนะคะ คิ้วดำจริงๆ